สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยครับ วันนี้กลับมาอยู่ผม ซี พี ศูนย์ นะครับทุกคน วันนี้นะครับเกมก็เพิ่งได้อัปเดตใหม่นะครับทุกคน เดี๋ยวผม ขั้นแรกนะครับ ก็สุ่มฮีโร่ฟรีห้าตัวนะครับทุกคน ครับทุกคน แล้วมีตัวใหม่เข้ามาคือ God Enel แล้วก็ Ruchi ซี พี ศูนย์ นะครับ แล้วเกมก็ได้มีการแจก อันนี้คือเหรียญใหม่นะสตุชชี่แล้วก็ไฟไซโพโพ มันชื่ออะไรวะจำไม่ได้ครับทุกคน นี่นะ แล้วก็แจกร้อยยี่สิบเพชรนะครับทุกคน แต่ร้อยยี่สิบเพชรนี่คือต้องให้เรามาเก็บสามสิบวันนะ ได้เพชรค่อนข้างเยอะนะครับทุกคน สิบห้าวันนะ เออผมพูดผิด นี่แล้วก็มีนะ ผมขึ้นแรง เอส เอส นะ แจกตัวฟรีนะครับ นี่โหลูฟี่มารีนนะ โอ้โห เยอะจริงครับทุกคน เดี๋ยวผมรับให้ดูเลย พันสองร้อยเศษ เวลอะไรวะเนี่ย โอ้โห ลูฟี่นะ เกมโคตรใจดีครับทุกคน ตัวนี้ก็เป็นตัวที่ค่อนข้างเก่งนะ ถ้าผมขอ อัพเหรียญก่อนนะครับทุกคน คืออะไร เอ้ย ได้เดฟ โอเค เดี๋ยวค่อยมาอัพ นี่นะ โอ้โห เกมมันแจก แจก แจกจัดดีนะครับทุกคน ผมต้องรีบมาทำคลิปบอกนะ แถบตัวคือตัวนี้นะ ลูฟี่มารีนตัวไหนวะ ลูฟี่มารีนฟอร์ด อยู่ไหนวะกรีน ไม่เจอวะ แป๊บหนึ่งครับทุกคน ทำไมหาไม่เจอวะ นี่ เฮ้ย นี่ครับตัวนี้ What the fuck กูแล้วงง เวลแปดสิบไหมเนี่ย เวลแปดสิบ กูแล้วงงครับเกมนี้ เกมแจกนะครับทุกคน เฮ้ย เดี๋ยวผมขอแคปรูปก่อน เฮ้ย เวลแปดสิบนะ เอามาถือว่าแปดสิบเจ็ดถือว่าเอามาเล่นได้เลยนะครับทุกคน กูแจกหนักจริงครับทุกคน นี่นะ กูแจกเกินอ่ะ ดูดิ แล้วก็มีตู้ฟรีด้วยผมพยายามพูดให้เร็วนะครับทุกคน มา ผมขอสุ่มให้ได้โซโลจูโร่นะ อันนี้ก็คือตู้ห้าตัวนะ ขอโซโลจูโร่สองตัวพอ ตู้การันตีเปิดเนี่ย ขอโซโลจูโร่เพื่อน เอาดิ โอ้โหไอ้เหี้ย จะได้ป่าวะเนี่ย มันห้าตัวนะ แต่ผมจะได้โซจูโร่ ตัวที่สามครับ สี่ครับ โอ้ไม่ได้แล้วว่ะห้า หมดสิทธิ์ว่ะ โอเคครับ เกลือนะ โอเคครับ ไม่เป็นไรครับทุกคนเวลเวลร้อยโอเค ก็ถือว่าใช้ได้นะ อันนี้ร้อยใบ แล้วเอามาสุ่ม โอเค ตัวใหม่เข้า นะ อันนี้มันสุ่มฟรีวันละครั้งใช่ไหมเนี่ยครับ น่าใช่นะ โอเคครับ คลิปนี้ก็มีก็ไม่มีอะไรมาบอกนะทุกคน ก็มันแจกตั้ง วิวแปดสิบเจ็ดนะ เหลือผมแรงเอสแล้วผมเล่นเยอะ ได้เยอะจริงครับทุกคน มันรีแรงแล้วใช่ไหมเนี่ย ยังครับเกมรีแรงคือ พรุ่งนี้พรุ่งนี้ โอเค งั้นวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ